เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ห้องเช่าในจังหวัดปทุมธานีล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าประเด็นนี้เนี่ยปมเหตุเกิดจากอะไรคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าทีแรกเนี่ยคือมีเพื่อนบ้านไปเตือนเกี่ยวกับเรื่องของควันไฟที่ผู้ตายเนี่ย จุดเพื่อ ก่อเตาไฟ แล้วก็ส่งผลกระทบไปยังเพื่อนบ้านต่อมาก็เลยทะเลาะกันทะเลาะกันเองเนี่ยแหละครับเห็นบอกทะเลาะกันบ่อยอะคู่นี้
ค่ะ
นี่นะจากกรณีนายธินกรบัวสุขอายุห้าสิบใช้มีดแทงนางสาวชะอุ้มรัตนวรรณอายุสี่สิบเจ็ดซึ่งเป็นภรรยาเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าภายในซอยสะอาดพัฒนาที่สามสิบอยู่ที่ตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ต่อหน้าลูกสาววัยสิบหกปีที่ป่วยเป็นออทิสติกเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกคืนวันที่สิบแปดพฤศจิกายนต่อมา มือแทงเนี่ยนายธินกรได้มอบตัวกับทางตำรวจ ล่าสุดเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวไปพบกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนางปรินดาคมคาย บอกว่า ออตอนที่เกิดเหตุนี่นะครับคือก็ทะเลาะกันนะสามีภรรยาทะเลาะกันแต่ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ ให้ลูกสาวอายุสิบหกปีของผู้ตายที่ป่วยเป็นออทิสติกนะครับไปอยู่ในการดูแล ของผู้ใหญ่บ้านเป็นการชั่วคราวแล้วก็ได้ประสานกับทางพม.จังหวัดปทุมธานีรับไปดูแลต่อนะครับ แล้วก็พยายามติดต่อญาติผู้ตายอยู่นะครับเพื่อให้รับทราบเรื่อง
ค่ะ
จากการสอบถามเจ้าของห้องเช่าชื่อว่าคุณณัฐนันท์เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเตาแก๊สที่ห้องของผู้ตายเนี่ยคือแก๊สหมด ก็เลยจุดไฟโดยใช้เตาถ่านแทนแต่ปรากฏควันไฟเนี่ยมันเหม็นลอยไปเข้าบ้านของเพื่อนบ้านซึ่งที่บ้านของเพื่อนบ้านเนี่ยเขามีเด็กอ่อนวัยห้าเดือนอยู่ ทางเจ้าของห้องเช่าก็เลยไปเตือนครอบครัวผู้ตายซึ่งตอนนั้น ตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายธินกรอยู่ในอาการเมา พอไปเตือนปุ๊บปรากฏว่าผู้ตายก็คือนางสาวชะอุ้มเนี่ย ด่าผัวด่าสามี <coughs> บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยอยู่กับลูกสองคนไม่มีปัญหา พอคุณมาอยู่ด้วยเนี่ยมีปัญหานี่นะแต่ว่าด่าหยาบกว่านี้นะคุณผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
พอด่าเสร็จปุ๊บสองคนก็ทะเลาะกันนะสามีภรรยาก็ทะเลาะกันตอนนั้นเจ้าของห้องเช่าบอกเห็นท่าไม่ดีก็เลยเดินออกมานะครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงปรากฏมีเพื่อนบ้านเนี่ยวิ่งมาบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยโอ้โหแทงกันตายแล้ว
ค่ะ
โอ้
พอไปดูปุ๊บอ้าวกลายเป็นว่าคุณชะอุ้มเนี่ยถูกนายธินกรเนี่ยแทงเสียชีวิต คู่นี้เขาบอกรู้จักผ่านทาง เฟซบุ๊ค มาได้ประมาณเพียงหกเดือนเท่านั้นเองนะครับพอมาคบหากันเนี่ยก็ทะเลาะกันเป็นประจำจนเป็นที่เอือมระอาเป็นเรื่องปกติที่ชาวบ้านเขามอง ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ย เห็นบอกว่าฝ่ายหญิงนะผู้ตายเนี่ยก็เพิ่งจะใช้กรรไกรเนี่ยแทงนายธินกรแต่แทงไม่เข้าเออ
ค่ะ
อืม
นี่นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายหญิงแทงฝ่ายชาย
ก็คือทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
แต่แทงไม่เข้า นะฮะ
ค่ะ
ครั้งนั้นเนี่ย ทะเลาะกันเสร็จปุ๊บ ฝ่ายหญิงก็พาลูกสาวเนี่ยหนีออกจากห้องเช่าออกไปได้ประมาณสัก สองสาม วันก็กลับมาคืนดีกันอีกนะครับ
อ๋อ
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็มาเกิดเรื่องครับคราวนี้เป็นฝ่ายชายเนี่ยเอามีดเนี่ยแทงฝ่ายหญิงเสียชีวิตเลยนะ
ค่ะ
นี่นะครับ เพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวนี้มักจุดไฟเผาสายไฟเพื่อเอาทองแดงไปขาย กลิ่นยางไหม้ก็จะลอยเข้าบ้านของเพื่อนบ้านเสมอ เมื่อเดินเข้าไปบอกนะฮะ เอ่อ เขาก็จะหยุดแล้วก็คุยดีไม่มีปัญหาทะเลาะ แต่หากมีอาการเมาก็จะมีอารมณ์ร้าย แล้วก็ชอบคุยโทรศัพท์เดินผ่านหน้าบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยเสียงดัง ไม่รู้ว่าคุยกับใครนะครับ ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็เพราะว่า คือวันที่เกิดเหตุเนี่ย เอ่อ ตัวของผู้ตายเองก็เมา
อืม
ค่ะ
ตัวของผู้ก่อเหตุเองก็ ก็ทะเลาะเพราะว่าถูกด่า
อืม
สุดท้ายก็เลยเอามีดเนี่ยแทงนะฮะ
ค่ะ
ธินกรก็เอามีดเนี่ยแทงนางสาวชะอุ้มเสียชีวิต
ค่ะ
อืม
ที่น่าเห็นใจก็คือ ลูกสาวของผู้ตายอ่ะ
ลูก ค่ะ
อายุ สิบหก ปีเนี่ยเป็นป่วยเป็นออทิสติกนี่นะครับ หลังจากนี้เนี่ยจะอยู่กับใคร
นั่นน่ะสิคะ
เนี่ยเบื้องต้นก็ให้ทางพม.จังหวัดปทุมธานีเนี่ยดูแลเป็นการชั่วคราวไปก่อน
ค่ะ
อืม